อ่ะกลับก็ได้วันนี้มาเป็นร่วมงานเซ็นทรัลค่ะเปิดตัว
ครับผม วันนี้นะครับก็มาร่วมงาน The Great Celebration 2024 นะครับผมที่ศูนย์การค้า Central World นะครับผมก็เป็นงานเปิดตัวต้นคริสต์มาสทางด้านหลังฝั่งโน้นครับผมก็เนื่องในโอกาสวันคริสต์มาสนั่นเองครับ
อันนี้เซ็นทรัลร่วมกับแบบโปเกมอนด้วยวันนี้มีน้องปิกาจู30ตัวมาเต้น
ใช่ครับผมเซอร์ไพรส์มากเลยครับผมวันนี้ได้เจอน้องพิกาจูทั้ง30 กว่าตัวน่ารักมากน่ารักมากวันนี้ครับ
เห็นเมื่อกี้สาวๆวิสก็อยากเต้นตามน้องปิกาจู
ใช่ค่ะ เห็นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วน่ารักมากเลยค่ะ
อันนี้มีการทำเพลงร่วมกันด้วยกับพี่กลัฟเป็นไงบ้างเอ่ยใครก็ได้ตัวแทนสักคนหนึ่ง
ตื่นเต้นไหมลูกอ่ะตื่นเต้นไหมถ้า
อ่ะ
อ๋อ ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เราได้ทำเพลงกับพี่กัฟนะคะก็
ครับผม
รู้สึกทำงานพี่กัฟสนุกมากค่ะ รู้สึกพี่กัฟเป็นคนที่ตลกค่ะ
ครับผม
แล้วน้องๆน้องๆเป็นไงบ้างครับ
<laughs> รู้สึก enjoy
เป็นไงคะ
เก่งไหม
น้องๆน่ารักอยู่แล้วครับผมคือน้องๆคือเขามี basic มีพื้นฐานแน่นกันอยู่แล้วเหมือนกับว่าเราต้องให้น้องๆเขาช่วยด้วยครับตอนถ่าย
เออ
เก่งๆไหมคะเป็นผู้ชายหนึ่งเดียวเลยรัวโดนสาวๆ5คนล้อม
<laughs> เก่งครับผมเก่งเก่งนอกจากเป็นผู้ชายคนเดียวแล้วเนี่ยต้องเต้นด้วยซึ่งเราไม่ได้ชำนาญเรื่องเต้นด้วยครับผมพอต้องเต้นด้วยก็เลยจะเก่งๆนิดนึง
ต้องให้น้องๆคอยไกลไหมพี่กับเต้นเลย
ใช่ใช่ใช่ครับผมต้องให้น้องๆแบบคอยนำให้อะไรเงี้ย
ถามน้องๆพี่กับเต้นเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะดี
<laughs>
นี่น้องบอกก็ดีนะ
มากค่ะเต้นแบบเข้ากับพวกหนูมาก
ดีแต่ไม่เต้นดีกว่า
เฮ้ย
แต่ไม่เต้นดีกว่า
ไม่พี่เต้นดีแล้ว
อย่าง โปรเจกต์เพลงนี้ก็ได้พี่โน้ตมาทำให้ด้วยใช่ไหมคะเห็นเมื่อกี้
อ๋อขอบคุณครับ ใช่ครับผมก็เป็นพี่โน้ตมือกีตาร์วง Getsunova นั่นเองครับผมสนุกมากสนุกมากร่วมงานกับพี่โน้ตครับ
ยังไงฝากให้แบบว่าใครเชิญชวนใครอยากมา
เกรซ
ชมต้นคริสต์มาสหรือว่ามา
ได้ครับผมก็สำหรับใครนะครับผมที่ผ่านไปผ่านมานะครับผมแถวเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็สามารถแวะมาชมต้นคริสต์มาสได้นะครับผมก็มีตั้งแต่วันนี้นะครับผมถึงวันที่ 7 มกราคมนี้นะครับผมใครว่างก็สามารถมาชมกันได้เยอะๆนะครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับเก่งมาก